สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผม และนี่คือ channel ไหนไหม channel ไหนนะครับผม และ channel นี้อ่ะก็เป็น channel ของผมกับคนคนนี้ครับผม
บอกที่กูไม่เน่ากูใช้โทรศัพท์โทรอยู่ไอ้เหี้ย
อ่า และคนคนนี้นะครับ ก็ไม่เน่านะ <laughs> ใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์โทรอยู่
ตอนนี้ก็ใช้โทรคุยกับผมอยู่นะครับ ก็ ผมจะตีเขาไม่ได้นะครับ หน้าจออาจจะแหลกๆ เพราะว่าผมก็ frame rate น้อยเนาะ <laughs> ก็ใช้โน้ตบุ๊กในการอัดเนอะก็นะ
ว่าแล้วมันมีกล้อง มันมี
ยำถ้าถามว่าตีได้ไหมตีไม่ได้นะครับผม
เลือกไปมาไม่
เพราะว่าไอ้นี่มันดันเป็นคนเปิดเซิร์ฟ เพราะผมเปิดเซิร์ฟไม่เป็น อืม แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้สอนทีหลัง
อ่า มันจะบอกว่าเดี๋ยวสอนทีหลังครับผม ส่วน channel นี้นี่ใครไม่ติดตามก็ขอติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ก็นะ อยากได้แรงร่วมแรงร่วมมือของพี่ๆด้วยอ่ะ พี่ๆ พี่ฟิล พี่กัน พี่ขวัญพี่กิฟต์
โอ้ย ขนาดนั้นเลย
มันมันบอก ไอ้นั่นบอกว่าขนาดนั้นเลย ถ้าถามว่าไอ้นั่นชื่อว่านะครับผม มันชื่อว่านี่ครับผม ไอ้แต่คำว่าเทปไปออกอะ <laughs> นั่นแหละครับ มันมันชื่ออย่างนั้นครับ มันชื่อเฟิร์สแหละ ชานี้ก็ภาพไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ดูเพลินๆไปกันนะครับ <laughs> ต่อไปนี้ก็จะถึงเวลาในการ เฮ้ยเฟิร์สจริงๆไหมกูแปลไม่ออก <laughs> ห้ามพูดคำหยาบห้ามพิมพ์คำหยาบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูพูดว่ากูพูดว่ากาย
อ๋อ เนียนนะ
อุ้ยน้องเหรอ น้องเหรอน้องเหรอ
อ่า ถ้าถามว่าเสียงใครก็นะ น้องผมเอง
อ๋อ จำได้ละ
จำไม่ได้
จำหน้าน้องได้ละ
อ้าว เข้าครับ เข้าครับ อันนี้ไปแล้วอะไอ้นะ
อะไร
เข้าครับ โฮไปแล้วอะทำไมมันไม่ขึ้นว่า it's time to mine อะ
โอ้จะทำจะทำตาม quest เหรอ ไม่ทำทุกอย่างเลยอะ
อือฮึ อ้อลืมบอกไปนะครับ quest ใน world นี้ก็คือ เอ่อ หาแร่ทุกแร่ หกสิบสี่ อันนะครับผม และห้ามตาย
ไม่ได้
นะครับ
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ ถ้าตายนี่ก็ถือว่าตัดออกไปคะแนนนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าครบแล้ว หกสิบสี่ อันทุกชุด แล้วก็ ปุ๊บนะ หลังจากนั้นก็ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอปูดินก่อน
เอาไว้คิดทีหลังเฮ้อะ อ่ะกูว่าจะทำอะไรอ่ะลืมแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็จุดปลูกฟักทองนะครับ แล้วถามว่าฟักทองมาจากไหน ก็เมื่อกี้ไปได้มา
เน็ก monster มันไม่เกิดเลยว่ะเน็ก
ฮะ
monster มันไม่เกิดเลยอ่ะ
ถ้าถามว่าตอนนี้อัดตอนไหนก็ไม่ใช่ตอนคริสต์มาสนะครับ ผมอยากร้องเฉย
ก็จริงๆเขาตีสองนี่ทำไม monster ไม่เกิดวะ
ไม่รู้ มันถามว่าทำไม monster ไม่เกิด ผมก็บอกว่าไม่รู้นะครับผมเมื่อกี้แหละนะ
ว้าย
quest ของเราอย่าลืมนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออทำอะไรต่อดีวะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ทำอะไรต่อดี
บวก quest อีกอย่างนึงดีกว่า
อุ๊ย
บวก quest
ไม่ลาย
cobblestone หนึ่งร้อยแพ็ค
เออ
หกพันสี่
บอกว่า
ก้อน
บอกว่าเดี๋ยวคิดทีหลังไง
คิดมาแล้ว มันก็ไม่ยากเย็นอะไรหรอก
คิดแล้วก็จดใส่ จบ เปิดโน้ตแพดขึ้นมาจดเลย
ฮะ
เปิดโน้ตแพดขึ้นมาจดเลย
ได้ โอเค สักครู่นะครับ
เฮ้ยเน็กหายว่ะ
แป๊บนึงไปจดอยู่ โอเค จดแล้ว กลับมานะครับ เฮ้ เฮ้ย What is this? What is this? มันแกล้งผม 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 อ่า
ไอ้ผีเล่นของอยู่นี่เนี่ย พี่เล่นกับใครอ่ะ
เน็ก
พี่เน็กเหรอ
เออ
แล้วพี่เน็กอยู่ไหนอ่ะ
แม่
ไม่รู้
มันแกล้งผม ผมไม่เห็นอะไรเลย ฮอสอยู่ไหน โอเคเยี่ยมอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
ไม่ใช่สิเอาพัดลมเนี่ยไปเลย ย้ายแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ปิดอันนี้ปิดอันนี้นี่ไว้นะ เดี๋ยวย้ายเปิดนี่ไว้ นี่เนาะปิดแอร์ย้ายนะเปิดพัดลมย้ายไปเลย
เออหนีแก้ปัญหาเนอะไอ้เน็ก
ฮะ
ควย
อะไร ไม่พูดคำหยา
เปิดพี พี แม่งเนี่ยเดี๋ยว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 
ว่าแต่อยู่ไหนเนี่ย อ้อ
ถอยถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน ขึ้นมาดิขุดขึ้นมาดิเออไอ้กูตกไปเห็นไหม
ถอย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 
หนีก่อน ขุดขุดทางขึ้นไป กูบอกให้ขุดทางขึ้นไปครับ
แป๊บมึงก็ถอยสิครับโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุดบ้านต่อเว้ย
ใครมา
ดินเมื่อกี้เก็บในนี้
ใครมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ้เฟิร์สใช่ไหมเฟิร์สไนท์ใช่ไหมนายไม่แกล้งเรานายมันเป็นคนนิสัยอย่างนี้อะ
เปล่า
เราตกใจนะบอกให้ ถ้าหาว่า
พี ไอ เอ็น สั่งมา พี ไอ เอ็น สั่งมา
คนที่ชื่อคนที่ชื่อนั้นคือใครเพื่อนผมเองครับผม เพื่อนคู่ปรับด้วย นะฮะ สวัสดีพี่กิฟต์
โอ้ย น่าแม่งทำรองเท้าไว้แบ่งกันด้วย
ฮะ ก็จะก็หาหนังอันนี้ให้อยู่ไงเอาไม่ได้รองเท้า
เอามาดิ
แปะ แม่
ที่ขูดอันเก่ายังไม่ยังไม่แตกเลย
ไม่เราจะใช้คิว
ยังไม่ไม่แตกเลย
เอาเฮ้ยแม่ง
ได้ทำอะไรต่อดีวะ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส หาแร่สิครับทำได้เพื่อให้ได้อ่า quest ที่สำเร็จ cobblestone ด้วย cobblestone หนึ่งร้อยแพ็คนะอย่าลืม
เออไปหาไปหาทำที่อื่นดีกว่าไหมตรงนี้มัน ย้ายย้ายของมาข้างล่างย้ายของมาข้างล่าง
ใช่
ขวานหายอ่ะ นี่ไง
ไม่รู้สินะ
เอาดินออกซะ
ไม่มีไม่มีที่
เอาดินเอาดินดินมาอุดตรงเนี้ย เอาดินอุดตรงเนี้ย เมื่อกี้กูเจอแร่เหล็กด้วย
เพราะว่าที่ผมไปสร้างมันเพราะผมสร้างมันเป็นนะผมสร้างไม่ค่อยสวยด้วย นะฮะท่านผู้ชมฮะ
มันที่เขาไม่เอาเลยอ่ะ
ถ้ามันติดเสียงเองนะ
เออลืมไปว่ะดีนะดีนะไม่ไม่ดีอยู่ กูจะไม่พูดอีก
เรน render ไม่ได้ด้วยเพราะว่าลบโปรแกรมไปแล้ว
ระหว่างอ่ะ โอ๊ยเครียดเจ็บ
อย่าพูดคำหยาบสิครัช
มันได้ยินเหรอไม่ไม่มี
แต่ว่ากูก็แต่ข้าพเจ้าก็บอก <laughs> ตะกี้ก็เกือบหลุดละ ตะกี้ก็เกือบหลุดละ ไปขุดตา
เนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ย แย่แล้ว
ไก่เจ้ากินไก่แล้ว
ตัดก่อนขอ
กินไก่แล้วค่ะ
โอเคกูหยุดถ่ายแล้ว
กินไก่แล้วค่ะ
มันหยุดท้ายนะครับ
ถ่าย ถ่ายไม่หยุดถ่ายแล้วถ่ายเป็นช่วงๆเนาะ
กินไก่แล้ว
ตอนนี้ไปเดี๋ยวไปดูไฟล์แป๊บนึง
มันหยุดถ่ายนะ ซึ่งเราไม่หยุดนะครับผม
กินไข่แล้ว
อ้าวเหรอ
เรารอเราขอให้ขวัญ
ค่ะ
เอ้ยขวานนะ
กินไข่ไก่
อันนี้พังก่อน แล้วค่อยหยุด
กินไข่แล้วค่ะ
เอออันนี้
ยำยำน้ำ
กี่นาทีเนี่ยสิบนาทีห้าจิกก็โอเคอยู่นะ สองนาทีหนึ่งจิก
หมดแล้ว กินไก่แล้วค่ะ
ใช้อะไรอ่ะ ใช้ของอะไร แฟลปปะ
อ่ะ
ไม่ใช่แฟลปปะ
แป๊บแป๊บ แป๊บใช้ชั้นเนี่ย
กินไข่แล้วค่ะ
อ่า
กินไข่แล้ว
โอเคถ่ายต่อ
ใช้แฟลป ใช้แฟลปนี่ อะไรนะ ใช้แฟลป
แป๊บมัน มันดีกว่า